เนื่องจาก คลิปที่แล้วหรือช่วงที่แล้วเราได้ทำการเปิด Aether Rift ไปครับแล้วเราได้ Stock Up มาแล้วแล้วก็เราสั่ง
ก็ตัดสินใจสั่งอีกใบหนึ่ง
อีกหนึ่งใบแล้วเรา
ด้วย
ได้มารู้ว่าเราขาด
สองเฮเซอร์
Storm Chaser Talent ซึ่ง
ซึ่งก็คือแพงกว่า
มันแพงกว่า Stock Up เฉยเลย
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ดูราคาจำราคาเก่าก็เลยไปเปิด Aether Rift หา Stock Up
Stock Up แทนที่จะมาเปิด
แต่
Bloomburrow หา Storm Chaser ตอนนี้ปัจจุบันวันที่ 25 พฤษภา
27เหรียญแหละ
27 เหรียญ โดยประมาณไม่ฟอย
ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม 27 เหรียญ
ถ้าจะไม่ผิด 27 เหรียญเดี๋ยว insert ให้ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ทางร้าน Gunplafe มีโปรโมชั่น ตอนนี้ ลดราคาอยู่ เพื่อตามหา Storm Chaser ที่หายไปอีก2ใบเท่านั้น ทางร้าน Gunplafe ลดราคาอยู่ในช่วงนี้ก็เลยจัดเลยโปรโมชั่น จาก 1,000 เท่าไหร่นะครับพี่เบิร์ต
1,050
1,050 เหลือ
แต่เหลือ 899
899 เราก็เลย
ซัดเลย
ซัดมาเลย
ไล่ทีละกล่อง
ไล่ทีละกล่องเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะจบกันที่กี่กล่องเริ่มที่กล่องแรก promo มาปุ๊บ Storm Chaser เลยได้ไหมตาปั๊ม
จบเลย
2024
ขอหนึ่งกล่องแล้วจบ
แต่ด้วยความที่ว่า
ให้คนอื่นได้ลุ้นบ้าง
ทางร้าน Gunplafe จัดโปรอยู่เพราะว่า มันเหลืออยู่แค่นี้แล้วลดล้างเคลียร์แลนเลยเคลียร์สต็อกเลย แต่นี่ผมชอบมากเต๋าลาย ใบไม้ แต่ผมชอบสีเขียวดำแต่ผมทำหายไปแล้วหนึ่งซอง ว้า ไม่ใช่นะสิ
ดอทู
ไม่แย่ครับ
ไม่แย่ครับแต่ไม่ใช่ใบที่เราต้องการครับ
ยังไม่ใช่ที่เราต้องการ
ทั้งหมด6ซอง
ทั้งหมด6ซองน้องเต้ เรามาแทงหวยกัน น้องเต้เลือกไปนั้นโอเคจัดไป
ซองนี้
เพื่อ Red Bull Pro West ของเรา Red Bull Pro
ไม่รู้ว่าจะไปเรดบูลหรือไปเจ็ตไคหรือยังไงแต่มันใช้
เดี๋ยวจะไปเอสเปอร์แต่ใช้ทุก deck เลยตอนนี้เห็นแล้วว่าใช้ทุก
ใช่
deck เลย ปึ๊บ เรา อ๋อมันอยู่แลอยู่หลัง
งั้นก็ไล่ไป
ชุดนี้แลอยู่หลังนะครับ
ว่าชุดที่แล้วหลอน
ชุดที่แล้วหล่อน ยัง common อยู่ common common เราหา
คอมมอนจะเป็นกี่ใบนะ มันจะอยู่ที่
ฮึบ 1 2 3 4 5 6ใบ
โอเคเพราะงั้นซองหน้า
7 ใบ common 7ใบ
7ใบเราจะชุบ
ชมว่าใช่ uncom 1 2 ปึ๊บ3 4เฮ้ยฮอบบิทก็ดีนะ เล่นเอ็กกระตาอาร์มโหแล มีด้านขวาล่างไม่นะเสียใจ
เสียใจ
เสียใจ
ไม่เอา ไม่อยากได้ตัวมี power
อยากเป็นสองหน้าแล้วก็ land แหละเอ้ยผมชอบ
แน่แหละ
land ชุดนี้ผมพูดเลยว่าผมชอบ land ชุดนี้
แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็น
น่าเป็นฟอย
ฟอย
แล้วก็ใบ art
อ่ะโอเค
โอเคสองแรกผ่านไป น้องเต้ต้องเลือกแล้ว Storm Chaser
หรือเราจะเน้นหมดใจ
ฮะ
เราจะเน้นหมดใจ
เราจะไปพลิกด้านหลังเลยเหรอ
เราจะชึบชึบเลยด้านหลังหมดใจ
เฮ้ยผมยังชอบชุดนี้อยู
อ๋อโอ่เคได้ลุ้นอยู่อุ้ยอุ้ยกล้องสั่นครับสักครู่ครับ
ไป common เลย uncom เลยนี่
อ่ะการ common แป๊บหนึ่ง
ชึบ ชึบ ไป แต่ยังไงเราไปก็เลยนะเราก็ลุ้นใบนี้ สีเขียว
อ่า
อะไรคุณแยก land ไว้ให้ผมหน่อยผมชอบ land
ได้ได้ได้ ไม่ใช่อันนี้ common
เอา land อยู่นู่น
อันนี้
land ชุดนี้สวยครับเป็น land สีฤดู ตอนนั้นมาเรายังไม่ได้ถ่ายคลิปกันแล้วแต่ชุดนี้ก็ เจ็บไปหลายบาทเพราะว่าซื้อเยอะมาก
ซื้อแลนด์
<laughs> ซื้อ land ฮึบ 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 uncom ใบแรกใบสอง uncom Boom Burrower มีอะไรได้ใช้ไหมนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใบนี้ไง
อ่าใช่
ใช่ ใบนี้ไง
แล้วก็มี ไปเรียกว่าไข่ผำ
ฮึบ ใครปั๊ม
เรียกกันเอง
ไม่
เฮ้ยมาเป็นแรง
มีขอบ
สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวจบเลย
เฮ้ย Innkeeper โอเค
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค
Innkeeper เด็กพุดเม็ดโอเคครับเด็ก
ใช่
Innkeeper โอเคมีราคาอุ้ย land foil ด้วย Innkeeper แยกไว้แยกไว้
ไว้แยกไว้
โอ้ยแล้ว foil แร่อุ้ยนี่เลยใบเด็ด ฟลัดโมเอ้ย uncom มีฝัดโม
อ่าอาฝัดมอ
uncom มีฝัดโม
พวกหนูเอเบอร์เฮิร์ชเชลเลนเจอร์ก็เป็นแรนี่ เออมันก็มีให้ลุ้น
มีให้ลุ้นมีให้ซื้อนี่หว่า
มึงไปซื้อทำไมวะเอเธอร์ดิฟ
ซื้อ Aetherdrift ทำไม มีไปทำ mono red ได้นะ
เอ้ยแต่เอเธอร์ดิฟมีพูดไม่ได้เอเธอร์ดิฟมันมีของให้ลุ้นเหมือนกัน
อ๋อ stock up ของคุณนะ
ใช่ stock up กับโคมไง
อ๋อผมบอก
ใช่ ใครล่ะจะอยากใครล่ะจะไม่อยากได้โคมใช่ไหมเออ
อดใจไหว ใครจะอดใจไหว
ยังเหลือให้ซื้อนะว่าเอเธอร์ดิฟโคมยังไม่ออกครับ
แน่นอนครับแต่บูมโมเลอร์อาจจะหมดวันนี้
<laughs>
เนี่ยคอม
ไม่
Blacksmith Card Talent เอ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแหละแต่ว่าเป็นอะไร
เป็นอะไร Wishing Well เฮ้ย อะไรอะสองแล showcase 1-1กบ แน่นอนผมรัก
อ่า
ผมมี deck กบ standard อยู่นะ ผมบอกเลย
เอ้ยเอ้ยกบไอ้กบเท่นะบอกไว้ก่อนกบเท่นะ
กบวอลลี่วอลลี่วอลลี่
กบมันเท่นะเว้ย
มันเท่นะเว้ย อย่าประมาทกบเชียวนะ นี่ไง <laughs> ใช่ไหม ใช่ของใบนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ Offspring ใช่ไหม
อันนี้ใบ Token Offspring
ใบนี้ Token Offspring นี่แต่ก่อนนี่ใบละ60นะแลน
ใช่
แต่กูซื้อนะ
ก็สวยช่วยไม่ได้
มันสวยอะสี่ฤดูอะแล้ว มันก็ต้องเก็บนะ คนรักสัตว์
แต่พวก Mentor of the Meek อะไรพวกนี้ก็ยังพอเอาไปเล่นในสีแดงได้นะ
สีแดงได้อยู่
War Squeak เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ใช้ War Squeak มากกว่า Mentor of the Meek ไม่ได้ใช้
แล้วไอ้หนูนั่นมัน uncom ใช่ไหม หนูใจไฟหรือหัวแล
น่าจะแรนะ เดี๋ยวถ้ามันออกเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
common อยู่ คอม ชุดนี้ชอบเป็นเพลงที่ชอบนะ เป็นเพลงที่ชอบเนื้อเรื่อง เพราะว่า ผมเล่นกราฟแล้วก็ฟลับ
เล่นในชุดนี้หมดเลย
3 4
ไหนและไหนและอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย แลน
แล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เป็นสวอม แล้วก็ฟอยล์เป็นแบบนี้ ปึ๊บหัวแร่เราแยกไว้
ซองสุดท้าย
ซองสุดท้ายก่อนที่เราจะไปขึ้นกล่องใหม่ เราจะไม่หยุด แล้วคนก็จะสงสัยว่า
ทำไมไม่ซื้อวะ
ทำไมไม่ซื้อวะ กาชามันอยู่ในสายเลือดครับ
ถ้าเราซื้อ เราจะได้แค่ใบเดียว
แต่ถ้าเราเปิด 1กล่องเราอาจจะได้2ใบ
เราเปิด ใช่
ลมแรงๆ
พี่เบิร์ดบอกว่าเรื่องของพวกมึง
เพอเจอ
เรื่องของพวกมึง แต่ถ้าเราเปิดเราได้ลุ้นใบอื่นด้วยมันมีใบชุดบูบลูมันมีใบได้เล่นต่อ
ผม อยากได้ไข่ไอใบขโมยไข่มาหา มาเอามาเล่นส่วน ใบนี้ก็
ใบนี้ก็ดีใบนี้ก็เล่นไปเล่น
สีขาว เอาไหม ทาเลนโอ้โหรู้เลย
เอ้ย รู้เลย
ไอ กระต่าย
กระตะใช่
token
Caretaker
Caretaker ไม่แย่ครับ
ขออย่างเงี้ยแล้วเป็นสีฟ้าได้ไหม
ขอเป็นสีฟ้าได้ไหม เราได้ talent มาสอง talent แล้วนะ talent ดีด้วยนะ ทั้ง Caretaker ทั้ง Innkeeper
ใช่ ใช่ อ่ะเรียกว่าไม่ขาดทุนแล้วกัน
ไม่ขาดทุนเพราะว่า
Caretaker กับ Innkeeper มีราคา
มีราคา
อ่า
ก็ตก ถ้าตอน peak peak ตอนนั้น Innkeeper ใบละ500เลยนะ กับ Caretaker ใบละ300 ซึ่งแน่นอนครับ
ตอนนี้
เอาไปใส่ deck token เอ็ดก้าแล้ว
ใช่
กองต่อไป
โอเค